ได้จักเดือนครับเขาเริ่มเก็บผลผลิตได้
5 เดือน 6 เดือนนี่แหละกันเต็มที่ก็6 เดือน ถ้างามนี่ก็5 เดือนก็เก็บได้
ผลผลิตจังไรสองงานนี่ครับมันได้หลายปานใดครับ ที่เคยเห็นมานี่
นี่ก็สิได้อยู่ดอก2 ตัน ประมาณ2 ตัน 5ถ้าเสมอก็สิได้อยู่ดอก3 ตันพุ่นล่ะ
สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่าน มาชม แปลงตะไคร้ ซึ่งเรามาดูการปลูกตะไคร้นะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไร และวันนี้เป็นวันที่เก็บผลผลิตพอดีครับช่วงนี้ ราคาตะไคร้เป็นอย่างไรบ้าง และเป็นพืชที่น่าลงทุนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
ประไพดาเดช
ประภัยดาเดชบ้านหนองแดงเขาเนี่ยเนาะ
จ้า
อันนี้ปลูกตะไคร้ พื้นที่ร้านมันเลยครับนี่
ไร่2 งานเนี่ย
ไร่สองงานอ๋ออันนี้ที่เขาเก็บ อยู่ตอนเนี้ย มันได้จักเดือนครับที่เขาเก็บ ถึงกำหนดเก็บเนี่ย
ประมาณ6 เดือน
ประมาณ6 เดือน คือปกติตะไคร้เขาต้องอายุประมาณเท่าใดครับเขาเก็บ
นี่แหละคันงามนี่ก็ประมาณ5 เดือน 6 เดือน
5-6 เดือนก็เก็บได้แล้วแม่นบ่
ถ้ากาย6 เดือนไปนี่ก็อยากเน่าอยากแมง
เราตะไคร้นี่ มันปลูกง่ายไหมครับตะไคร้
ก็บ่ซ้ำยาก ก็บ่ซ้ำง่ายแต่ว่าถ้าที่ปลูกที่หม้องเก่าก็จะอยากเป็น โรคแหน่อยู่มันสิเป็นต้นเหลือง
มันคือสมมุติตอนนี้เขาปลูกตะไคร้ครั้งต่อไปเขาก็ปลูกตะไคร้บ่ได้แล้วแม่นบ่หรือจังใด หรือปลูกได้อยู่
ปลูกได้แต่ก็สิบ่ค่อยงาม
มันจะเป็นล้าบ่ครับเพิ่นจังได
เป็นราเป็นต้น ต้นเหลืองต้น แล้วก็เป็นบางปีนะบางปีก็ปลูกง่าย
เราส่วนมากเขานิยมปลูก กันช่วงใดตะไคร้ครับ
ปลูกได้ทุกยามทุกเดือน
ได้ทุกฤดูกาล
ทุกฤดูกาล
ครับ
วัฒน้ำพร้อม
อันนี้เขา มีวิธีปลูกจังไดครับนี่มีวิธีเตรียมแปลงจังไดตะไคร้เนี่ย
ก็ไถนี่แหละไถแล้วก็ ไถอีกรอบสองพรวนดิน ก็ต้องคอยปั่น ใส่โรตารี่ปั่น คอยปลูก
ปลูก อันนี้เขาใส่น้ำหยดบ่ครับหรือจังได
น้ำหยด
ใส่น้ำหยดเนาะ
ตามน้ำหยดจ้ะ
ปลูกเขาปลูกห่างบ่ครับปลูกระยะแถวเท่าไหร่ครับ
แถวก็มัน80หรือบางเที่ยก็100ไล่ความกว้างทางเป็น 100ทางต้นนี่ก็ประมาณ60
ความกว้างของแถวครับ ครับ
70 เซนนี่ล่ะ
แล้วพวกพันธุ์เนี่ยเขาหามาจากไสตอนเริ่มแรกเลยครับเอา ไปซื้อเขามาบอกเขาจังได
ซื้อเขามา
อ๋อเขาไปซื้ออยู่ไสครับ
ซื้อพันธุ์ มาจากพุ่นแหละแต่ตลาด แถว ตลาดสุระพุ่นล่ะเพิ่นเข้ามาขายเขาเอานำเขา ถ้าแต่ก่อนมันสิเป็นพันธุ์บ้าน
อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังอะครับเนี่ยพันธุ์
บ่รู้คือชื่อคือกันก็ว่าแต่มันหัวใหญ่ก็เอามาปลูกบ่รู้พันธุ์คือกัน
ตะไคร้มันมีพันธุ์บ่
<laughs> บ่รู้ชื่อ
เออแต่ว่าผมว่ามันก็หัวใหญ่ดีเนาะ เนี่ยครับ
พันธุ์อีพันธุ์บ้านน่ะมันจะเป็นหัว สี ม่วงๆกันน่ะมันหัวน้อย
ครับ
พันธุ์ธรรมดาแต่เก่า เขามาขายตลาดสุระน่ะเห็นพันธุ์เขาใหญ่ก็ซื้อมา
เรา ปลูกเขาอันนี้มันต้องมีราก อันนี้มันต้องติดรากมันบ่ครับเขาปลูกเนี่ย
ต้องเอาไว้ ซ้ำนี่แหละ
หรือแบบนี้เลยหรือจังใดครับ
บ่ เอายาวปาน
เดี๋ยวเอาจังใดเอาประมาณนี้เด้อครับ
เอา ประมาณ
อ๋อคอยมันติดรากหน่อยนึงบ่
เอาติดหางน้อยนึง แล้วก็ซ้ำใส่น้ำไว้ จักประมาณจัก3 มื้อ
เขาต้องตัดใบมันก่อนบ่ครับ
ตัดใบพร้อม
อ๋อตัดใบประมาณนี้
ประมาณ
ชำ3 วัน
ก็ปลูกได้เลย
กลับไปปลูกตามปกติ
ปลูกก็พอเปิดน้ำลงน้ำสายเขาก็เสียบเลย
ครับ
ต้นปลูกง่ายมันปลูกบ่ยากดอก
อ๋อ มันติดง่ายอยู่เนาะ
ติดง่ายถ้าน้ำเขาน้ำ
ขอให้มีน้ำ แล้วช่วงแรกๆนี่ มันจะใส่เวลา น้ำมาได้ครับเขาสามารถที่เริ่มให้ปุ๋ยมัน
แล้วประมาณเดือนนึงให้ได้
ปุ๋ยนี่ส่วนมากเขาให้ปุ๋ยเอียงเขาครับ
ปลูกนี่บ่ได้ใส่แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำเสียแม่หน่อยเนาะมันก็บ่ได้ใส่
เดี๋ยว อ๋อถ้าน้ำลงแป้งนี่คือ
น้ำลงแปลงนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่ใส่เลยเนาะ
ปลูกนั่นก็ประมาณเดือน2 เดือนก็ยังค่อยใส่ก็ใส่พวกยูเรียพวกนี้ล่ะ ก่อน เร่งต้นเร่งใบเขา จัก3 เดือนนี่ก็ใส่ฉีดยาบงยาแมงน่ะ
อืม
แล้วก็ฉีดยาเร่งหัว
ครับ
พวกฮอร์โมนเร่งหัวเร่งนี่เขา
แล้วพวกน้ำเขาให้บ่อยบ่ครับ ตะไคร้
ก็ประมาณอาทิตย์ละ2 เที่ยนี่ล่ะ คันฝนตกก็บ่ได้ให้
อืม ครับ มันมีโรคมีแมงบ่พวกไอ้ตะไคร้เนี่ย
ก็มีแต่แมงนี่ล่ะ
อืม
แมง สิลงหัวแต่ว่าก็ได้4-5 เดือนขึ้นไปแล้วนี่เริ่มแมง
อืม คดี4-5 เดือนเริ่มที่มีแมงแม่นบ่ อืม
เริ่มฉีดยา ฆ่าแมลงฆ่านี่ล่ะอันนี้บ่ได้ฉีดเนาะนี่แหม
อืม
ทำธรรมชาติเด้นี่
เอาแบบธรรมชาติเลย
<laughs> ธรรมชาติ
แต่ว่าผมเห็นต้นมันงามดีเลยครับนะครับต้นใหญ่ต้นใหญ่ดีนะครับ
มันเป็นน้ำเสียเป็นมันก็เลยงาม
อืม <laughs> บัดนี้ได้จักเดือนครับเขาเริ่มเก็บผลผลิตได้
5 เดือน6 เดือนนี่ล่ะกันเต็มที่ก็6 เดือน ถ้างามนี่ก็5 เดือนก็เก็บได้
อันนี้ที่เขาเก็บนี่มันจักเดือนนี่
6 เดือนแล้วเนี่ย6
ที่เขาเก็บนี่
เดือน7 เดือนแล้ว
ได้6 เดือน7 เดือน ผลผลิตจังไรสองงานนี่ครับมันได้หลายปานใดครับ ที่เคยเฮ็ดมานี่
นี่ก็สิได้อยู่ดอก2 ตันประมาณ2 ตัน 5ถ้าเสมอก็สิได้อยู่ดอก3 ตันพุ่นล่ะ
วิธีการ เก็บผลผลิตนี่จังเขาขุดมาจังซี่แล้วเขามาเฮ็ดจังไดต่อ อันนี้เขาขุดมาแล้วแม่นบ่
ขุดมาแล้ว
ขุดมาแล้วเขามาสับตรงโคนออกเนาะ
โคนออก
โคนออก เอาตัวหัว แล้วบัดนี้
แล้วก็มาปาด
เสร็จจากตรงนี้แล้วก็คือมาไอ้ ลอกเอา
ออก
กาบมันออกบ่ครับ
ปาดเอาหากออก
อันนี้ครับวิธีเฮ็ด
กาบออก
ตะไคร้ครับ
มัด
คือ
กำใหญ่
อันวิธีมัดเนี่ยเขา กะมัดเอาบ่ครับหรือเขาต้องสั่ง
กะเอากะเอา
กะเอาเป็นบ่ จังมัดหนึงนี่ประมาณจักโล
2 โล 5 ขีด
โดยประมาณเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้สั่งเนาะเนี่ยครับ
ประมาณ
ก็เฮ็ดเป็นมัดแบบนี้
มันสิสี่มัดนี่สิได้10 โลพอดีนะ
4 มัด ประมาณ10 กิโล อ๋อ เนี่ยครับ อ๋อนี่เดี๋ยวเขาก็มาแต่งใบมันเป็นบ่
แต่งใบออก
ครับอันนี้คือมัดหนึ่ง
4 มัดก็สิ10 โลพอดี
4 มัดประมาณ10 กิโล อ๋ออันนี้เขาต้องไปแบ่งใส่ถุงอีกเด้อ
ต้องสั่ง
อ๋อสั่
10 โลถุงละ 10 โล 10 โล
งใส่ถุงเพื่อให้มันได้10 กิโลเป็นบ่ครับ
ค่ะ ถุงละ10 โล10 โล
ครับ แล้วตอนนี้ ราคาเท่าไหร่ครับตะไคร้
เดี๋ยวนี้ได้8 บาท ถุงละ80 บาท
ถุงละ 80
กิโลละ8 บาท
อ๋อโลละ8 บาท
ค่ะโลละ8 บาท
ก็ได้ถุงหนึ่ง10 โลก็80 บาท
80 บาท
อันนี้เขาไปส่งอยู่ไสครับเนี่ย
ตลาดสุรานคร
เขาไปส่งเองหรือว่ามีคนมารับให้เขา
แม่ค้าเอาไป
อ๋อแม่ค้ามารับไปต่ออีกเทื่อนึง
ค่ะรับต่อไปเท่านี้
อ๋อครับ แล้วราคานี่ถือว่าเป็นราคา ที่สูงหรือมันต่ำช่วงนี้
กับ พ่อนี่อยู่กับบ่ต่ำกับบ่สูง
เออ แล้วช่วงที่เขาได้ราคาสูงอีหลีเขาจะตกกิโลประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็12 บาท
12 บาทอันนี้8 บาทก็ถือว่าอยู่
เออ
ก็โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่
แล้วตะไคร้นี่เขาลงทุนหลายบ่ครับ
ก็บ่หนักเลยก็ซื้อแต่พันธุ์คันมีพันธุ์เจ้าของก็บ่ได้ซื้อ
จังไรสองงานนี่เขาใส่ซื้อพันธุ์มาหลายบันได
จัก180 โลบ่
180 โล เขาขายไอ้ต้นจักบาทนะ
ขายตอนนั้นก็8 บาทคือกันนี่แหละ
อ๋ออ๋อราคาพันเท่ากับเขาไปซื้อแบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
เออเท่ากัน เท่ากันค่ะ
ราคาสำคัญเลย
ส่ำกัน
ถ้าคนคิดจะปลูกตะไคร้นะครับมีอย่างแนะนำอย่างเพิ่มเติมพิเศษบ่ครับ <laughs> เกิดคนอยากเขาอยากปลูกเนี่ย
ก็ปลูกบ่ยากดอกก็ปลูกนี่ล่ะง่ายๆ
อืม
มีสายน้ำหยดมีนี่ก็ ปลูกได้แล้ว เปิดน้ำเปียกๆแล้วก็ ใส่พันธุ์มันเสียบลงเลยบ่ต้อง
อืม
ได้ขุดบ่ได้ขุดยาก
ครับ ครับเราคิดว่าเที่ยวลงทุนไปกับเที่ยวเขาขายไปเนี่ยคิดว่า คุ้มไหมครับ
คุ้มอยู่
คุ้มอยู่เห็นป่ะ
คุ้มอยู่
<laughs> เออ
เพราะว่าบ่ได้ลงทุนหลายอะไร
เออแล้วก็ดูแลกันง่ายเนาะ
ดูแลก็ง่าย
อืม ครับ
บ่ค่อยได้เปลียงปุ๋ยเปลียงยาบัดนี้
<laughs> เออครับ ตะไคร้ก็ถือว่าเป็น พืชทางเลือก สำหรับเกษตรกรครับ ถ้าผู้ใดมีพื้นที่
พื้นที่
นึกหยัง บ่ออกว่าที่ปลูกหยังดีก็ ตะไคร้นะครับ เป็นพืชที่น่าลองครับ เพราะว่าดูแลง่าย บ่ต้องไปบำรุงอีหยังมากมายครับ ก็ สามารถเก็บผลผลิตได้ขายแบบนี้ครับ